เอาตั้งนะโมสามจบเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตัง อะระหังวันทา นาคาธิบดี นางพญานาคินี ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา วิสุทธิเทวา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง ทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อรหังวันทา นาคาธิบดี นางพญานาคินี ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา วิสุทธิเทวา วิสุทธิเทวี ปูเทมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง ตติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อรหังวันทา นาคาธิบดี นางพญานาคินี ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา วิสุทธิเทวา วิสุทธิเทวี ปูเทมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง พนมมือยกขันไว้เด้อ ข้าจะปูแต่ยางมือนี้ลูกหลานคนใจเป็นแฟนแม่นจักรพันธ์เมืองไทยนั่นพ่อคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานบุตรบริวารทั้งหลายมามือนี้ มาด้วยความเต็มอกเต็มใจมือนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพผู้ตรงบวงสรวงอ่า คุณนาย อัยการขึ้นมาตั้งสมาธิมือนี้ละกันมือนี้ก็คือเป็นบุญเป็นกุศลที่ร่วมกัน ลูกมีสำนึกลูกมีคิดลูกคิดใจลูก ขอบอกขอบใจขอบคุณขอบคุณยกที่เท่าเข้าใจหัวมือนี้ปู่ย่าและเจ้าย่าใหญ่เทพภูมิเทวดาทั้งหลายที่ลูกกลับมายืนได้มือนี้ อย่างสง่าผ่าเผย มามือนี้กับบ่ได้มีอหย่างไรเนี่ยมากราบมาไหว้มาแสดงความมาแสดงความกตัญญูมาแสดงความเคารพสักการะบูชากับปู่กับย่าเฮาลูกหลานผู้ใดไกลไกลมากก็อยากบอกอยู่ว่าขอให้ลูกหลานผู้นั้นมากราบด้วยศรัทธาขอให้สำเร็จกลับไปขอให้เจริญรุ่งเรืองพระบุญบุญได้กุศลได้กับสู่สัความตั้งใจความศรัทธาศรัทธาแล้วคิดจังไดสิ่งที่เจริญไปนาก็คือออกจากใจ ต่อหน้าและรับหลังทุกอย่างก็จะเพิ่มความเจริญมาเองทุกอย่างเปลี่ยนเปลี่ยนไปในพริบตาเดียวเปลี่ยนแบบปุ๊บปั๊บเปลี่ยนแบบทั้งที่ดีขอให้สิ่งที่นี่เจริญมั่นคงกับลูกต่อไปและก็เจริญขึ้นไปทั้งหน้าขอยกอ่อนยกคู่ยกขันคู่ขึ้นสิบนิ้วขึ้นมาพร้อมกับขันไหวขอปู่ขอยาให้มาหับขอปู่ขอยามุทนาสาธุเครื่องบวงสรวงทั้งเบิดและก็ความศรัทธาความมีศรัทธาจนจิตใจเบิกบานของลูกหลานเมื่อนี้มากราบสักการะบูชามาไหว้ มาขอพรงานมีแล้วกายทบอีกเท่าโตสองเท่าโตสามเท่าโตไปที่ไงยิ่งไงคนหาคนหอมพอจากพระที่ขึ้นมากก็ขอให้เป็นบุญเป็นคุณเป็นกุศลคนหาคนแพงขอให้เงินไหลมางานไหลมาเดินทางแคล้วคลาดใกล้ไกลปลอดภัยมิตรแฟนเพลงให้การสนับสนุนแฟนคลับฮักแพง และที่สำคัญไปใส่มาใส่กับมีคนจ้างงานวางงานตลอดต่อเนื่องไปปีหกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบตลอดไปเรื่อยๆขอปู่ย่าประทานให้ลูกจะตำปีหนึ่งขาดร้อยยี่สิบงานให้ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพอด้วยแม่เด้อเมื่อด้วยความศรัทธาแล้วลูกสิเฮ็ดลูกสินำลูกสิทำตามคือคุณงามความดีเป็นที่ตั้งเมื่อนี้สิ่งใดดีกับประทานให้ลูกสิ่งใดสมควรก็เฮ็ดให้ลูกสิ่งใดดีกับประทานให้ลูกแคล้วคลาดเดินทางไกลๆปลอดภัยทีมงานซื่อสัตย์ทีมงานสุขุสุขคนไหนพร้อมเพียงเยี่ยงนาอย่ามีทะเลาะเบาะแว้งอย่ามีขาดตกบกพร่องแนวใดมาเมื่อนี้ขอน้อมถวาย เสียงทาฟอนงามๆให้ปู่ให้ย่าเทพพุทธเทวดาเฮาได้ฟังทุกๆพระองค์อาสาธุ เขาปฏิบัติบอกจะทำไปแล้ว เขาก็บอก เขาก็บอกหลายสิแม่
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา สาธุ มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา แด่พระพุทธ ขอบูชา แด่พระพุทธ และพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิต อันนอบน้อม ด้วยจิต อันนอบน้อม พร้อมทั้งครูผู้มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้ ขอบุญอันส่วนนี้จงได้มีแด่ท่านเถิด สาธุสาธุ
เอาเพื่อนไปเปิดคาราโอเกะเอาเพลงใด
รัตนตยสะสาธุ
เอาเพลงยังไงลูก
ลองได้สิ
วันนี้เพิ่งมาเปิดเพลงหนึ่งมาเนี่ย
ลำลำลำแคนก่อนไหม
ชื่อยังไง
นั่งบุญหนึ่งบ่ค่ะ
ฮะ
เนี่ยก่อนเลย
แม่เปิดก้อนบ่
ลายแคนไหม
ลำเพลงเอาเพลงยังไอ้หลังเพิ่งเปิดของ
ลายแคนไหมแม่
เอาลายแคน
ขอนแก่น
ลำมัน ลำลำขอนแก่นเท่านี้ไหม
ลายแคนขอนแก่น
เอาเสียงเขาลำอยู่นี่นะ
ลายแคนทำนองขอนแก่น
ถ้าคุณเขาไปตั้งลำโพงหรือมันบอง ลำโพงมาตั้งไปทั้งคุณนะ โอ้ตั้งทั้งคุณละเพราะว่ากับประธานกับผู้ใหญ่ลุงแล้วแต่ว่าการเดี๋ยวจะสร้างเครื่องเสียงไปเพราะว่าลูกๆลำแล้วสิไป
ที่เป็นรูป ที่เป็นรูปนกไหม
แฟนฟังคอยเสียงลอยเยี่ยม เยี่ยมย่อก่อนออกอ่อน แอว อาจารย์ทรงคงเห็นแววเป็นแนวทางว่าอ่านปู่ดูบ้านแล้วกันกอง ขอขอบคุณพี่น้องสี่ปองขอมองลิง แฟนหลักเพียงแต่พอเพียงในเรียนน้ำคือคำยอง แสนเที่ยงทองที่แฟนไต เป็นพลังทางใจ ยังย่อไว้ให้ล้นเลือน ขอให้อยู่จีรังยืนแสนวันคืนอย่าลมหลวง ย่ำเยี่ยงห่วงให้สวงเศร้า พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าสีปากเว้าบ่มีทอตาเห็น แสนลายเส้นที่แฟนขอบ่ทอนั่งได้แวะเยี่ยม อาถาเทียมธุลีไทย สายพไม้ ยังน้อมเนียว หนทางเก่าเฮาเคยเที่ยวเกี่ยวสัมพันธ์อย่าเปลี่ยนเปลี่ยน ยังยินน้อมเสียกอมแฟน เอ้ย พี่น้องเอ้ย
ลามากหลายจังน้อย
กาสีน้องมองหัว มองหัวซึน บอกว่าวันเหลือคืนคนเคยย่อยืนย่องกะโง่เว้ากล่าวประจาน พี่น้องเอ๋ย ว่ากะยางอ่อนรอบานปานฟ้า ปานไฟ ได้มาเผา แนวหัวเฮาเป็นคนเสือบ่หัวซาว่าสิคง ป้าหรือลุงเพิ่นกะเว้าเหม็นหน้านายสะอาง อาจารย์ มันของมันไปบ่ได้ มันของอยู่ในใจนี่แหละเจ้าค่ะ อ้าวสาธุขออนุญาตนะเจ้าค่ะสาธุ พ่อของฝากของพ่อ
ครับด้วยบุญบารมี ของ ปู่ศรีสุทโธยาปทุมมาและก็พระอาจารย์ราชาวดีมื้อนี้ผู้ขาผู้นำทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนแม่นจักรพันธ์พร้อมกับน้องนนท์เชนั่นมื้อนี้ พาพระเอกนางเอกพาลูกเต่าหมอลำขวัญใจแฟนมาฝากเป็นลูกเป็นเต่ามาขอเพิงบารมีขอเพิงใบบุญให้ปู่ศรีสุทโธย่าปทุมมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้เทวบุตรเทวดาได้รับรู้ว่ามือนี้แม่นจักรพันธ์พร้อมทั้งทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนมาขอบุญขอพึ่งบารมีฉะนั้นแล้วเปิดการเปิดงานเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาให้ลูกให้หลานได้มีแฟนคลับแฟนเพลงมาตุ่มมาหอมไปล่ำมองใดกะขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังเดินทางตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางผู้ไปผู้มามาพบเห็นผู้มาได้ฟังกะหาราล่ำดีล่ำมวลนำมาจ้างงานเข่ามือละสิบยี่สิบมือละร้อยสองร้อยปีละสามร้อยงานจะได้ขาดเด้อปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาเอ่ย
เดี๋ยวแม่รับกล่องมันจะบาดกันแม่
บุญญาตาพลาแน่นขวัญใจแฟนคือลูกใหม่ บารมียังอยู่ใส่ บุพเพพามาซอยเกลือกาลุน เอื้อบ่เบื่อแม่น ความหมากยังแน่นแฟนบ่มีจืดจางหาย สายสัมพันธ์มวลมิตรผู้ที่เคยนุ่นคำขอนำห้อยสืบสานไว้ บรมครู ผู้พายาง เดินนำทางบ่อวดโอ พาโลล่นบ่ลืนของ ขอแรงเชียร์จากพี่น้อง ตะพองสัวนิลันไม้ ฝากขวัญใจเป็น ให้แก่นนานเจ้าของเขา แม่นขอเอาสัจจะตั้ง รวมพลัง ออกเฮือนใหม่ ลูกระเบียบวาทศิลป์ ขอยืนยันรับใส่ แรงใจท่านในซอยเชียร์ ผมแม่นจักรพันธ์สิบ่ยอมไม่เสียหนา สถาบันที่เคยอยู่ เลี้ยงน้ำพอ ก่อน้ำคู่ สู้ด้วยใจที่แน่วแน่ บ่ยอมแพ้สิฝ่าฟัน โอ้ย เดโน นี่ น้ำใจแฟนแสนซึ้ง เคยลึงแกนแม้นยังจำกลับมาลำคือเดิมให้ทรงเสริมคือเขา จดจำเอาร้อยยิ้มเก็บไปพิมพ์ย้ำใจมน ลมแล้วลุกอีกหน มาชนเคยหับตอน ได้ลำฟ้อนมวนยิง ขอสืบสานบ่สุดสิ้นบ่มีบินเป็นสนิม ขอเสนอลองซิม เสน่หาสำเนียงนี้ สนอดีนอลุงป้าเสนอมาพออบอุ่น ทุกท่านยังสนับสนุน ขอบพระคุณทูลหากว่าไอ บ่ไหลลาง ให้ห่างเหิน เด้อแฟน เอ่ยเอ่ย
สาธุ สาธุสาธุสาธุอมพุทโธเปิดอมธัมมังเปิดอมสังฆังเปิดขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเปิดเปิดทุกชีวิตที่มาในมือนี้ เมื่อนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนเดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิลูกหลานท่านเจ้าพ่อพญาแล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทวดาทั้งหลายที่ได้เสด็จลงมาในสถานที่แห่งนี้หรือว่าเสด็จลงมาใน มนต์พิธีบวงสรวงแห่งนี้รวมถึงองค์ปู่องค์ย่าองค์ย่าใหญ่รวมถึงเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าน้องให้ไปประกาศร้องบอกกล่าวว่ามื้อนี้ลูกหลานมากราบมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพรใดเลิศพรใดประเสริฐพรใดที่ได้ให้ลูกหลานมีชีวิตที่ดีขึ้นมีอนาคตที่ดีขึ้นมีการมีงานขอให้พรนั้นจงสำเร็จสู่คู่สุขคนหากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมอันใด ที่ลูกหลานสู่คู่สุขคนได้กระทำล่วงเกินในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติได้เจตนาก็ดีบ่ได้เจตนาก็ดีได้ตั้งใจก็ดีบ่ได้ตั้งใจก็ดีขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันได้โปรดอโหสิกรรมให้กับลูกกับหลานสุขู่สุขคนอย่าถือเป็นโทษเป็นบาปเป็นกรรมเปิดชีวิตลูกให้มีแต่ความสุขเปิดชีวิตลูกให้มีแต่เงินมีแต่ทองเปิดชีวิตลูกให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเปิดชีวิตลูกให้อยู่ดีเปิดชีวิตลูกให้มีเงินมีทองเปิดชีวิตลูกให้มีการมีงานให้มีแต่ความสำเร็จความสำเร็จความสำเร็จตลอดไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ บนเวหารภากว้างดาวลายดวงประดับเด่น สายลมเย็นพัดจอยแสงพลอยพิพาย หมอลำทั่วเขตคาย ไม้มาดคือม้วนดาววังสกาวเว้าแสงแข่งขันกันจ้า ธรรมดาหมอลำนี่ตามวิถีซึ่งเป็นอยู่ เกิดหรือดับได้รับรู้ขันบอสู่กะเมนเศร้า ขวัญใจแฟนได้เต้า มวนมิตรเก่าเคยจริงใจ ขออาศัยแรงเชียร์เทียสองสนองทาน
บทนิทานในวันนี้ ตัวฉันมี น้ำตาลเก่า คือสนมดวงดาวหาเรื่องเล่าสิใส่ลายหาแนวไป ใส่ความ บ่อาจปองดองรวม เมียใหญ่ องค์กาสา จุดไฟหอมลมพัดสาเสียให้มันเปื้อน บ่แช่เชือนลอสา สิปรึกษาบ่สา อยู่ เพียอมาราชโค เว้ามาดู ฟังเฝ้า ดวงดาวนี้ เสียคิดการ นี่นอ สุปิยะเป็นผู้น้อยลำอ้อยบ่ทันหวาน ฝากผลงานในเด้อยายสิคอยเพียรเลียนลอง ท่วงทำนองบ่ทันกล้าวาดลีลาบ่ทันคง ฝากแน่เด้อพี่น้องมาไล่ของซอยเชียร์ เดินทางมาขาอ่อนเพลีย ลาลอยก็ยอมอด ย้อนอยากให้แฟนฟังมวนสุคนในคืนนี้ ดีบ่ดีอภัยบางฝากผลงานเอาไว้ แน่ น้ำหวานสุปิยาเด้อคุณแม่ น้องน้ำหวานสุปิยาเด้อคุณพ่อ ขอฝากเสื้อน้อเอาไว้ ให้แฟนใด แม่นซอยเชียร์ แน่เด้อเจ้า
เผยสำนวนกระบวนเบือง ลำเป็นเรื่องอุทาหรณ์ ดาวลงฟ้ากาลืมคอนบอนแถลงแปลงสี ไผสิดีหรือหายในตอนปลายของหัวเรื่อง บอนใดเครื่องซอยแก่ แม่ที่แท้เพิ่นอภัย ไผฟังลำนี้ไว้ให้มีเสือลือไปโดน สาธุชนทั้งหลายอยู่สบายเด้อลุงป้า เอิ้นหลานมาลำเล่นเห็นกันยังมันแกน ขวัญใจแฟนคณะนี้ มีแต่สู่ อยู่บ่เศร้า พี่น้องเอ๋ย
จำก่อนล่ำบ่ได้เด้อบานเด้อ ตกพศ สองพันห้าประชาไทยมาเป็นต่าง เพลงฝรั่งเปิดเพียงปางพินแค้นห่างอีแม่ยาย ขวัญใจแฟนน้องอาย นำทีมซองมาสนองผู้ปกครองโลกาซองลงมาบาง หัวหน้าแม่นผู้สรรสร้างเอาผลงานออกมาต่อ ของานเนเด้อพอ ปีละลอยกลัวต่าง ขอนำเจ้า ปู่ย่าเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยละนา
ไข่สำนวนขบวนเบือง ลำเป็นเรื่องอุทาหรณ์ ดาวหลงฟ้ากะลืมคอน บอนบ่ถึงอภัยบาง หัวหน้าแม่นสรรสร้างอาจารย์จักรินผู้เขียนเรื่อง ขอให้ดังลือกระเดือง ให้หุ่งเฮืองเจอจ้าคือฟ้าผ่องเพ็ญ เอิ้นเอาลานมาลำเล่น พระคุณทานยังเอ็นดู เคยอดสู่มรสุมได้พัดกายไปแล้ว ใจใส่แววคือดามดวงมณีอันล้ำค่า เยี่ยมขอตั้งใจว่าฟ้าบ่ง่ายสายบ่ปีล บ่อ พระคุณ ท่าน
แสงเรืองเรืองปาดถึงฟ้า เสียงใบเตยสุชาดา ได้มาร้องทำนองแอว ออกว่าทาวงแววเป็นหมอลำไม่น่า ศรัทธาจัง ให้คอยฟัง มาพบกันเพียงเพียงครั้งอย่าเป่าเบื่อสังลาน เสียงเบาหวานไพเราะอ่อนนวลละมุนนิ่ม อดสาซิมให้พ่อดู ดูกันไปอย่าเฝ้านาย ฝากพ่อแม่ตายายสาวหมอลำผู้น้อย เอาเสียงร้อย สู่ ผู้ ฟัง เอ้ย พี่น้องเอ๋ย
ขอขอบคุณพี่น้อง ที่มานั่งฟังหลานให้ซื่นบานอย่าฟังนอนบนละคนสิลงเตย ขอเป็นเคยตั้งบ้าน มาเป็นลูกเป็นหลานทางบ้านนอกคุณแม่ ทางผู้เฒ่าผู้แก่ ถือว่าบุญเพิ่นคำก็เลยได้ตามมา ขอเป็นดาวประดับฟ้า ให้ใส่หุ่งในเด้อสาว ยามถึงข้าวบุญหนุนสิตาวขึ้นมาทางพี่ ฝากพระเอกผู้นี้ นามก่อนกิตติคุณ มาลำอ่อนนอวอนตอน เธอเงอหน้าตาลูกบ่ลอ ให้ลำแลให้ดูเลี้ยงเฮียงไว้ใส่กันแฟนเอ่ย อันว่าบุญคุณนั้นบ่ไหลลืมลงได้ง่าย ถึงฟ้าดินสลาย ยังศรัทธามวลพี่น้อง ขอวอนทาน จงอย่าลืมเด้อน้องโอ้ยเด้อแฟน เอ้ย